ความคิด ในหัวกับสเก็ต มันไม่ออก มันไม่ได้อย่างใจ แสดงเดี่ยวก่อนปีที่แล้วเนี่ยผมเว้นไปถึงสิบปีนะผมแสดงเดี่ยวสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มาแสดงทีคือสองศูนย์สองหนึ่ง ไอ้ช่วงสิบปีนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่สุข เรามีไอเดียอะไรต่างๆมันยังไม่สุกงอมพอเราก็ทำทำแต่เราก็ยังไม่พอใจ ถ้าเรายังไม่มีอะไรใหม่ๆออกมาเราขอยังไม่ออก เราขอค้นคว้าก่อน ก็จะเป็นลักษณะการรีเสิร์ชการให้ความคิดมันตกผลึก หาความคิดสร้างสรรค์หรือหาภาพในจินตนาการที่มันบรรเจิดจริงๆเราถึงจะ ทำหรือเราถึงจะทำไม่ใช่เราถึงจะทำเราถึงจะโชว์ระหว่างนี้เราก็อาจจะค้นคว้าทดลองไปเรื่อยๆ คือผมผมเป็นคนที่ถ้ามันไม่มีอะไรใหม่ๆกระตุ้นเราเนี่ย มันจะไม่ไม่มีอารมณ์วาดงั้นสิ่งนี้แหละถ้าจะเป็นอุปสรรคอันเดียวคือว่า เราจะตบตีกับตัวเองยังไงให้ให้ตัวเองพอใจในสิ่งที่เราคิดแล้วอยากจะวาดออกมา เป็นงานนะฮะ อันนี้ที่กำลังเรียกว่าหาความรู้อยู่ทุกวันว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร อยากจะทำอะไรอยากจะพูดอะไร ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Wutigorn Kongka นะครับตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำเป็นหัวหน้าภาควิชาศิลปกรรมครับคณะสถาปัตยกรรมสถาปัตย์และการออกแบบสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเรียนจบจาก คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทจบป.ตรีเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก นะครับแล้วก็จบป.โทในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็มาบรรจุเป็นอาจารย์ประจำ ที่นี่นะครับที่ลาดกระบังเนี่ยตั้งแต่ปี สี่สิบ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วระหว่างนั้นก็ทำงานศิลปะที่เป็นงานจิตรกรรมของตัวเองก็แสดงมาตลอดนะครับ สำหรับงานศิลปะของผมเองนะครับช่วงแรกๆเนี่ยก็คือช่วงเรียนปริญญาตรีนะครับปริญญาตรีที่คณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นงานเทคนิคในเรื่องของคอลลาจก็คือจะใช้วัสดุ ต่างๆ คอลลาจเข้าไปนะครับแล้วก็เคลือบเรซินแล้วก็จะมีสีสันสดใส ร้อนแรงนะครับผลงานมักจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะฮะสี่เมตรสามเมตรก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันของผมเองความฝันที่เราจินตนาการถึงโลก อีกโลกหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโลกค่อนข้างจะเป็นแฟนตาซีนะครับ แล้วก็เราก็เป็นงานจะเป็นลักษณะกึ่งนามธรรมแล้วก็เป็นตัวโชว์ตัวเทคนิควิธีการที่หลากหลายมากพอหลังจากเรียนจบนะครับหลังจากเรียนจบปริญญาตรีผมก็ไปทำงานบริษัทโฆษณาอยู่พักหนึ่ง นะครับประมาณ สองสาม เดือน แล้วก็กลับมาเรียนต่อปริญญาโทนะครับพอมาเรียนปริญญาโทงานก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบแต่ยังคงไว้ซึ่งการคอลลาจ วัสดุต่างๆนะครับเป็นตัวนำเพียงแต่เปลี่ยนจากเรื่องราวฉูดฉาดความฝันสีสันสดใสเนี่ยมาเป็นโครงสีที่มันจะมืดๆทึมๆเขียวๆนะครับช่วงนั้นก็จะมีความรู้สึก ผลงานก็จะใส่ความเป็นไทยเข้าไปวัสดุก็เปลี่ยนเป็นวัสดุที่เป็นลักษณะผ้าไทย ผ้าดิ้นทองอะไรแบบเนี้ย ตัวคอนเซปต์ก็ไปพูดถึงเรื่องความเชื่อ ของชีวิตไทยนะครับเช่น เจ้าป่าเจ้าเขานางไม้ คือตอนนั้นผมชอบเที่ยวเที่ยวป่าช่วงปริญญาโทนะฮะ เราก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากการไปเที่ยวป่าธรรมชาติเนี่ย ก็มาสร้างเป็นงานศิลปะเป็นการจิตรกรรมซึ่ง ก็ยังเน้นในความเป็นแฟนตาซีอยู่เหมือนปริญญาตรี พอจบจาก ปริญญาโทนะครับผมก็มาบรรจุเป็นอาจารย์ประจำที่ลาดกระบังนะครับ ช่วงนี้ก็ ค้นหาแนวทางใหม่ๆนะครับผลงานก็เปลี่ยนจากการใช้วัสดุ ผ้าอะไรต่างๆคอลลาจเนี่ย เปลี่ยนมาเป็น painting แท้ๆด้วยสีน้ำมัน นะครับสีน้ำมันหรือสีอะคริลิก ช่วงนี้ก็ยัง คิดถึงเรื่องความฝันอยู่ก็คือโครงสร้างหลักไอเดียเนี่ยก็เป็นลักษณะงานแฟนตาซีความฝันเหมือนปริญญาตรีเลยนะครับ ถ้าบอกว่าปริญญาตรีเป็นความฝันแบบเด็กๆปริญญาโทเป็นความฝันแบบไทยๆ พอเข้าสู่ช่วงการเป็นอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นความฝันเกี่ยวกับมนุษย์ นะครับเผอิญผมชอบงานศิลปะโบราณอยู่แล้วพวกรูปปั้นกรีกโรมัน นะครับอันนี้เราได้เรียนประวัติศาสตร์ศิลป์มาตั้งแต่เด็กๆรูปปั้นเดวิดของมิเคลันเจโลอะไรแบบเนี้ย เราก็สร้าง Character รูปปั้นในฝันของเราขึ้นมานะครับเป็นเหมือนกับลักษณะของความเป็นมนุษย์ที่ผ่านกาลเวลาเหมือนกับเราเห็นรูปปั้นแตกๆเก่าๆเนี่ยเราก็เห็นถึงพลังอำนาจของความงามของมนุษย์ ที่มันเคยมีมาจากอารยธรรมโบราณเนี่ย แต่ตอนนี้มันก็ยังคงอยู่ผมก็เลยได้ไอเดียจากพวกรูปปั้นหรือของโบราณเหล่านี้มาสร้างเป็นความฝันของเราเองที่เรามองมนุษย์ปัจจุบันสมัยเข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ย สถานการณ์โลกมันก็มีอะไรต่างๆนะครับมีสงครามมี ปัญหาทางเศรษฐกิจผมก็ใช้เรื่องราวปัจจุบันเนี่ยย่อย แล้วก็เป็นความรู้สึกของเราเองที่เราจะพูดถึงโลกที่มันป่วยไข้ แต่เราก็ใช้ภาพแทนที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือรูปปั้น รูปปั้นที่ผมชอบนี่แหละเอามาสร้างเป็น character ใหม่ของตัวเอง เพราะงานชุดนี้ช่วงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของมนุษย์เรื่องของร่างกายเรื่องของ body เรื่องของความ พลังอำนาจของมนุษย์ที่มันเคยแข็งแรงแล้วมันก็เสื่อมถอยแล้วมันก็ผุพัง ขณะเดียวกันมันก็ยังแสดงถึงพลังอำนาจเหล่านี้อยู่ ก็จะทำงานในลักษณะ concept แบบนี้ยาวนานมาจนถึงในช่วงปัจจุบัน ในช่วงปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังคิดถึงเรื่องเหล่านี้อยู่ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนผลงานนะครับไปในเรื่องของบางที พอเรามองย้อนกลับ นะครับพอเราเป็นอาจารย์สอนศิลปะไปเรื่อยๆเนี่ย เอโลกภายนอกบางทีอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ส่งผลกับเราเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราลุ่มหลงสนใจมันจริงๆเนี่ยก็คือ งานศิลปะเองเนี่ยแหละ หลังๆเนี่ยช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยด้วยความที่เราต้องค้นคว้าเรื่อง การเรียนการสอนเราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ย มันก็เลยทำให้ผลงานชุดหลังๆหรือชุด ค่อนข้างจะเป็นปัจจุบันเนี่ยเรามองกลับไปที่ตัวงานศิลปะ เรามองกลับไปถึงประวัติศาสตร์ศิลป์เรามองไปถึงไอคอนของตัวงานชิ้นงานที่เป็น masterpiece ของโลก ว่ามันมี บริบทอะไรในประวัติศาสตร์เราก็เอาประวัติศาสตร์บริบทของงาน master เหล่านั้นกลับมาพูดในบริบทปัจจุบัน พูดง่ายก็คือว่า หลังๆเนี่ยผมก็เหมือนกับกลับเข้าไปสู่โลกของศิลปะเหมือนกับที่เราเรียนตอนเด็กๆแล้วก็เอาไอ้ความฝันจินตนาการที่มาจากโลกศิลปะนั่นแหละมาพูดในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่กำลังค้นคว้าแล้วก็ทำอยู่ นักสร้างสรรค์เนี่ยพื้นฐานเนี่ยมันคงจะต้องมีความรัก ง่ายที่สุดคืออยากเป็นศิลปิน อยากวาดรูป อยากทำงานศิลปะที่มันพูดถึงความคิด ของเรานะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรามีใจรัก เราสนุก เราชื่นชอบ เราอยากจะพูดอะไรที่เราอยากพูดด้วยงานศิลปะของเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างจะตามมานะครับ ความคิด ความอ่าน ทักษะฝีมือมันจะตามมาเองเราจะไปเราเราก็จะไปค้นคว้าหาสิ่งที่เราขาด ณ ตอนนี้มันแข่งกันที่ความรักก่อน ใจใครจะอยู่กว่ากัน ใจใครจะแข็งกว่ากัน ใครจะอดทนได้ได้มากกว่ากัน ขณะเดียวกันถ้าคุณอดทนได้มากแล้วเนี่ย คุณก็ต้องเก่ง การจะต้องเก่ง คุณก็ต้องค้นคว้า ค้นคว้ารู้เท่าทันโลกของศิลปะร่วมสมัย รักแล้วจะต้องรู้ รู้ว่าโลกนี้เป็นยังไง ขับเคลื่อนยังไง รู้เขาไม่พอต้องรู้เรา แล้วเราถนัดอะไร เราจะทำสิ่งใหม่ได้ยังไง นักสร้างสรรค์หรือศิลปินเก่งๆที่ผมรู้จักเนี่ยล้วนทำในสิ่งที่ไม่มีคนทำมาก่อน หรือทำในสิ่งที่ต่างจากคนอื่น บางทีเอาความคิดเก่าๆมาสร้างใหม่ บางทีอยู่ในเส้นทางของคนที่เคยทำมาแล้ว แต่เขาสามารถ develop พัฒนากลายเป็นเส้นทางของเขาเองได้ งั้นถ้าจะสรุปง่ายๆคือใจรัก ใฝ่รู้ นะครับ แล้วก็สามารถสร้างแนวทางของตัวเองได้สำเร็จนะฮะ อันนี้คือนักสร้างสรรค์ที่ ที่เก่งและดีในสายตาผมครับ ไม่อยากจะบอกว่า ศิลปินสมัยนี้เก่งขึ้น ศิลปินสมัยนี้มากขึ้น แกลเลอรี่มากขึ้น นิทรรศการเยอะขึ้น จริงๆมันเป็นไปทั้งระบบ นะครับ เป็นไปทั้งระบบก็คือมีแกลเลอรี่เยอะขึ้น แกลเลอรี่ก็หาศิลปินใหม่ เกิดศิลปินใหม่มากขึ้น มี collector สะสมงานมากขึ้น มี festival ที่เป็นงาน art เยอะขึ้น มี art fair นะครับ มีเบียนาเล่ มีงานลักษณะที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คนดูก็มากขึ้น เมื่อก่อนคนดูงานศิลปะเนี่ยหลักพันใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้าน งานเบียนาเล่ใหญ่ๆเนี่ยที่จัดในประเทศไทยอย่างบางกอกอาร์ตเบียนาเล่คนดูเป็นล้าน หรืองานที่ บี ไอ ซี ซี หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพนะครับ หลักหมื่น เสาร์อาทิตย์นี่ peak คือคนดูเป็นหมื่นนะครับ หลายๆแกลเลอรี่คนก็เข้าไปดู บางทีคนก็เข้าไปถ่ายรูปนะครับ ลักษณะโซเชียลมีเดียซึ่ง ตอบโจทย์ของคนยุคนี้ที่ไปถ่ายรูปต้องการมีประสบการณ์ใหม่ในเชิงท่องเที่ยว ก็มีผลนะครับเขาเข้าหอศิลป์เข้าไปถ่ายรูปกับผลงานบางทีรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่มันเกิดประสบการณ์ใหม่ พูดง่ายคือพอศิลปะมันถูกเผยแพร่ในสนามต่างๆมากขึ้น คนก็สนใจมากขึ้น ศิลปะซึมเข้าไปสู่วิถีชีวิตของคนมากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆ street art เมื่อก่อน street art ศิลปินพ่น กำแพงเนี่ยโดนตำรวจจับ ต้องแอบพ่น เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็อยากให้ street art ไปทำ นะครับที่ไหนก็อยากให้มีศิลปิน street art ไปพ่นภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่เพราะไปพ่นแล้วอะไร ทุกคนอยากตามไปถ่ายรูป คือไลฟ์สไตล์ของคนมันโหยหาประสบการณ์การรับรู้ อะไรใหม่ๆศิลปินก็เลยเกิดแกลเลอรี่ก็เลยเกิด เรียกว่ามันสอดคล้องต้องกันไปหมดนะฮะเทคโนโลยีเกิดเทคโนโลยีออนไลน์โซเชียลมีเดีย Instagram Facebook ที่คนอยากจะอัพชีวิตอยากจะโชว์ว่าตัวเองไปดูอะไรมานะครับหรือแม้แต่การโชว์ผลงานในแพลตฟอร์มอย่าง สมาร์ทโฟนหรือสื่อออนไลน์เนี่ย มันก็ทำให้ศิลปินเกิดขึ้นเต็มไปหมดนะฮะลูกศิษย์ผมหลายคนเป็นศิลปิน เอ็น เอฟ ที มีชื่อเสียงงานเผยแพร่ในแพลตฟอร์มแบบออนไลน์อย่างเงี้ย คนก็ติดตาม Follow นะครับเป็นแสนเป็นล้าน ซึ่ง ตัวเทคโนโลยีมันขับเคลื่อน ผู้คนโหยหาประสบการณ์ใหม่ศิลปินเกิดขึ้นมากมายมันก็เลยพัฒนาไปทั้ง ทั้ง จะเรียกว่าอะไรองคาพยพหรือวงจร มันทั้งหมดซึ่งต่างจากสมัยผมเรียนมากสมัยผมเนี่ยมีแต่ส่งประกวด นะครับทำงานเสร็จส่งประกวด แสดงหอศิลป์เจ้าฟ้ารับรางวัลมีคนดูมากลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นนักศึกษาศิลปะ collector ดูก็น้อยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวนี้แสดงงานทีหนึ่งนี่โอ้โหคนดูทั่วไปหมด อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่อยากทำก็มีเต็มไปหมดนะครับก็คือ คงจะต้องหลักๆก็คงต้องวาดรูปนี่แหละอยากวาดรูป แบบ ใกล้ๆเกษียณแล้วก็อยากวาดรูปจริงจังมากกว่านี้นะครับก็ไอ้วาดรูปนี่คงต้องเป็นเรื่องหลักคงต้องเพน painter นี่แหละจิตรกรที่เราจะต้อง พยายามจะให้มีโชว์อยู่ตลอดนะครับ สองสาม ปีมีครั้งหรือทุกปีได้ก็จะพยายามทำอันนี้เป็นจุดหลักที่อยากจะไปให้ได้เป็นเส้นทางหลัก นอกนั้นก็จะเป็นประปรายที่อยากสนุก นะครับเช่น video art ก็อยากทำก็มีความคิดอยู่ นะครับ sculpture หรือประติมากรรมก็อยากทำมีความคิดอยู่แต่เนี่ยอาจจะต้องหาเวลาที่เราแทรกเมื่อเราเภาระทางบริหารหรือสอนน้อยลงไปเนี่ยเราอาจจะหาเวลาทำสิ่งที่อยากทำ รวมถึงเป็นภัณฑารักษ์ก็สนุกเพิ่งมาได้ทำสองสามครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีสิ่งที่เราอยากจะทำตรงนี้ด้วยนะฮะก็อยากจะทำตรงนี้ต่อ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จริงๆมันก็อยู่ในเขียนหนังสือก็อยากเขียนนะปกติผมจะเขียน ลง Facebook บ้างวงลงอะไรบ้างเราไปดูนิทรรศการอะไรมาดีๆเราก็อยากพูดให้คนอื่นฟังนะครับไปดูงานตรงไหนมาไอ้ตรงนี้ก็ยังอยากทำอยู่ ก็พยายามที่จะ manage มันให้ได้ จริงๆแล้วทุกสิ่งที่อยากทำมันก็ยังอยู่ใน จักรวาลของความเป็น ศิลปะร่วมสมัยเหล่านี้นี่แหละนะครับไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ไม่ได้ไปสู่เส้นทางอื่นแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวจะต้องเรียบเรียงแล้วก็ค่อยๆทำในสิ่งที่สิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด